แต่งหน้าตัวเองให้สวยใครว่ายาก มาที่นี่ได้เลยนะคะ Sister Makeup เจอคุณครูทั้งสองแล้ว ครูจอยครูโรส อันดับแรกก็จะมีการวัดอุณหภูมิเหมือนทุกที่เลยนะคะ นั่นไงเพื่อนๆมาแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมาทันเวลาอยู่ ก็จะมี station ของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนจะเตรียมอุปกรณ์เครื่องสำอางไว้ให้ใช้เป็นรายบุคคลเลย แต่ว่าทุกคนก็จะต้องเตรียมมาสคาร่าและอายไลเนอร์มาเพื่อความสะอาดสูงสุดนะคะ มาถึง อุ๊ย ครูก็จะสอน test รองพื้นนะคะ ว่าสีไหนเข้ากับผิวเรา ดูซิดูซินี่ครูจอยสอนแบบใกล้ชิดเลยนะคะ คุณครูจะทำให้ดูครึ่งหน้าก่อน ทำเป็นแบบ step by step เลย นี่เราก็จะได้รู้น้ำหนักมือของคุณครูสอนละเอียดมากแม่ บอกเลย ผิวตรงไหนที่จะต้องปกปิดก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ
อ่าจ้ำๆกดๆไปเลยจ้ะ
อ่า ถึงเวลาที่เราจะต้องลงมือทำแล้ว ทำเหมือนครูเป๊ะเป๊ะทุกขั้นตอน แล้วก็มีการลงแป้งด้วยแปรงด้วย ไม่เคยใช้แบบนี้เลย ปกติใช้พับปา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 บนี่ แล้วก็มีการเช็คแป้งด้วยว่าพอหรือเปล่า ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
เลิศ
เออ เลิศเลิศเลิศ นี่มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วที่ทุกคนจะต้องมีปัญหา ที่นี่เขาสอนวัดคิ้วด้วยตัวเอง เออ นี่เพื่อให้ความคิ้วเท่ากันนะคะ อุ๊ย เลิศ เสร็จแล้วแต่ละขั้นตอนคุณครูก็จะมาเช็คให้ว่า อ่า เท่ากันหรือยัง สวยหรือยัง ปรับให้ดูสวยเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
อืม คิ้วอุย คิ้วอุย
อ่ะ เราก็จะมาปรับคิ้วของเราให้สวยเหมือนของคุณครู
เออ
ไม่ยากเลย มาถึงขั้นตอนการทาตา โอ้โห ทาตาแบบมีมิติ เราไม่เคยทาแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย ไม่เก่งตอนนี้ก็ไม่รู้จะเก่งตอนไหนละ คุณครูก็จะพา shading ไฮไลท์ขั้นตอนนี้คือชอบมาก หน้าพุ่ง พุ่งสุด สุดฤทธิ์ ปริ้ง อุ๊ย สวย เออ อ่ะ สวยไหมคะ เลิศ เลิศมาก ตอนนี้ก็จะต้องทาลิปสติกแล้วนะคะ เราก็จะได้เลือกสีลิปสติกที่เราชอบ คือเรา create เลยว่าเราชอบสีไหน คุณครูก็จะสอนให้ติดขนตา finish look แล้วจ้า สวยมาก คือสวยแบบไม่เคยสวยแบบนี้มาก่อน
อืม
นี่พอสุดท้ายครูก็จะพาไปถ่ายรูปนะคะ ขึ้นไปห้องสตูดิโอ ที่นี่มีห้องสตูดิโอด้วยทุกคน เหมือน professional เลย ครูโรสจะถ่ายให้ทุกคนแบบหลายๆรูปเลยนะคะ
วันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ หลังจากที่มาเรียนตั้งแต่เช้าก็ได้ลุคแบบนี้เลย ก็ตอนแรกรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันยาก เพราะว่าเราก็แต่งมั่วๆ ตามที่เรารู้สึกว่ามันสวย แต่ว่าวันนี้หลังจากที่ได้มาเรียนกับคุณครูก็ทำให้รู้ว่ามันมีหลายอย่างมากๆที่เราทำแล้วมันจะออกมาดีขึ้น เช่นการเขียนคิ้ว การแต่งตา การ contour ต่างๆนะคะ เราก็ได้ทรงหน้าที่เข้ากับเรา แล้วก็ลุคที่เข้ากับเรามากขึ้นค่ะ ถ้าใครอยากมาเรียนแต่งหน้าตัวเองให้ได้ลุคสวยๆนะคะ ก็มาเรียนได้ที่ Sister Makeup ค่ะ วันนี้ก็มาเรียนกับเพื่อนกันสามคน ทุกคนก็ได้ลุคแบบที่ตัวเองชอบหมดเลย นี่นะคะก็เพื่อนๆของเราค่ะ บ๊ายบาย สวยอะ บ๊ายบาย